เรามีสิทธิ์ที่จะทำให้ชีวิตของเราทุเรศทุรังยังไงก็ได้แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำให้ครอบครัวของเราทุเรศทุรังตามไปด้วยเออต้องสู้เพื่อครอบครัวเรื่องราวของสิ่งลี้ลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนของหมูที่จู่ๆก็มีหมูตัวบกควายตัวหนึ่งมาไล่แดกมนุษย์โดยที่ปกติแล้วมนุษย์เป็นฝ่ายไล่แดกพวกมันซึ่งมันก็ทำให้เรื่องนี้ต้องวุ่นวายอีลุงตุงนางคนแดกหมูหมูแดกคนงงงิงงงงิงไม่หยุดแม่งโคตรจะมั่วแล้วเรื่องราวของการแดกกันไปกันมาจะเป็นเช่นไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอไอ้เขี้ยวตันพันสยองให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาและสำหรับใครที่ชอบดู YouTube เป็นชีวิตจิตใจผมมีโปรโมชั่น YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทมาแนะนำซึ่งมันจะทำให้เราสามารถรับชมคลิปได้แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้จุกจิกกระดองใจดูช่อง Gaming Follow แบบไม่สะดุดจะพักหน้าจอฟังไปด้วยก็ยังได้แถมยังสามารถฟังเพลงในแอป YouTube Music ได้อีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอเพราะเรายังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มชวนแค่สามคนก็ดูฟรีสบายๆไปทั้งเดือนเรียกได้ว่าชวนเพื่อนเยอะๆแทบจะไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการต่ออายุกันเลยทีเดียวเชียวแม่งโคตรพ่อคนแม่คุ้มสามารถใช้อีเมลของเราเองสมัครได้เลยติดโปรเดิมก็ย้ายได้มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากสนใจก็แอดไลน์ที่อยู่บนหน้าจอหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็แล้วแต่ความสะดวกอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะจ๊ะคนดี
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เมืองแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นสถานที่แห่งความโหดร้ายป่าเถื่อนและซอกกราวอย่างหนักเพราะในสมัยอดีตมนุษย์ต้องอยู่กันแบบดิบเถื่อนเออแถวนี้ไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้ซึ่งหนังก็ดันมาเฉพาะเจาะจงมายังบ้านหลังนี้ที่ตาแก่คนนี้ที่ชื่อเจคกำลังกล่อมหลานชายให้หลับเนื่องจากลูกสาวของเขาไปทำธุระก็เลยฝากให้เขาเลี้ยงหลานแป๊บหนึ่งแต่ในขณะที่เจคกำลังวุ่นวายอยู่กับหลานจู่ๆเขาได้ยินเสียงอูดอีดอูดอีดอยู่นอกบ้านเจคก็เลยออกไปดูเพราะไม่รู้ว่าเสียงนั้นมันคือเสียงของตัวอะไรแม่งตัวอะไรวะร้องอูดอูดอีดอีดแต่เจ๊ก็มายืนมึนอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเขาก็โดนหมูป่าตัวบกควายมงใส่เขาอย่างแรงแต่หมูป่าตัวนี้ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การมงใส่ตาแก่เจ๊เพราะมันก็พุ่งเข้าไปในบ้านจนบ้านของเขาต้องเละตุ้มเป๊ะไม่มีชิ้นดีตาแก่เจ๊ที่ได้สติก็เดินเข้ามาดูในบ้านทำให้เขาพบว่าหลานของเขาได้หายตัวไปพร้อมกับหมูป่าจอมมงตัวเมื่อกี้ตาแก่เจ๊ที่รู้ว่าหลานหายไปก็ร้องครวญครางเพราะกลัวว่าจะโดนลูกสาวด่าอ้าวชิบหายแล้วกูแถมบ้านของตาแก่เจ๊ก็ต้องมาโดนไฟเผาวอดวายทั้งหลังจากการที่โดนหมูป่าพุ่งมงกระทันหันเรียกได้ว่ามงรอบเดียวตาแก่เจ๊ถึงก็หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวเชียวแม่งเอ่ยชีวิตพังเพราะหมูป่าซึ่งเหตุการณ์หมูป่าบุกถล่มบ้านก็ทำให้ตาแก่เจ๊ต้องโดนจับข้อหาฆ่าหลานของตัวเองเนื่องจากไม่มีใครเชื่อว่าหมูป่าจะลักพาตัวเด็กน้อยไปแต่ถึงทุกคนในหมู่บ้านจะตราหน้าว่าเจ๊ฆ่าหลานของตัวเองศาลก็ไม่สามารถลงโทษอะไรเจ๊ได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดเจ๊เนื่องจากไฟไหม้บ้านไปหมดแล้วตาแก่เจ๊ก็เลยโดนปล่อยและมาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเพราะลูกสาวของเขาเลิกคบเขาเป็นพ่อทำให้เจ๊ต้องใช้ชีวิตด้วยความอนาถาเพียงลำพังแม้เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเจอชีวิตต้องมาพังเพราะหมูป่า หลายเดือนผ่านไปก็ได้มีผัวเมียนักข่าวจากแคนาดาคู่หนึ่งมาทำข่าวกันที่บ้านป่าเมืองเถื่อนนี้ซึ่งข่าวที่ไอ้สองตัวนี้ทำก็เกี่ยวกับการล่าจิงโจ้เพราะทั้งคู่คิดว่ามันเป็นเรื่องโหดร้ายป่าเถื่อนเนื่องจากผัวเมียคู่นี้เป็นนักข่าวสายนักอนุรักษ์ก็เลยให้ความสนใจจิงโจ้ที่กระโดดไปมาแถวนี้เป็นพิเศษคนเป็นผู้หญิงชื่อเบสผู้ชายชื่อข่าวแต่การมาทำข่าวของพวกเขาก็ไม่ได้เป็นที่ถูกอกถูกใจของพวกชาวบ้านซอกกราวเลยสักนิดเนื่องจากทุกคนล้วนเป็นพรานที่ดำรงชีวิตด้วยการล่าจิงโจ้จอมกระโดดจนทำให้ประชากรจิงโจ้ลดลงฮวบฮาบอย่างน่าใจหายซึ่งเบสก็พยายามจะสัมภาษณ์คนพวกนี้แต่ก็ไม่มีใครให้ความร่วมมือเลยสักคนเออใครเลยจะอยากเล่าความชั่วของตัวเองแต่จู่ๆเบสก็เห็นรถคันหนึ่งตรงเข้ามาเธอก็เลยคิดได้ว่าจะเข้าไปสัมภาษณ์คนที่มาแบบไม่ให้ตั้งตัวเผื่อว่าจะได้ข่าวอะไรดีๆบ้างซึ่งคนที่ขับรถมาก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะเขาคือตาแก่เจ๊ที่ชีวิตต้องมาพังเพราะหมูป่าเบสที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ถามว่าตาแก่ว่าจริงหรือเปล่าที่ตอนนี้จิงโจ้ใกล้จะสูญพันธุ์และตาแก่ก็บอกว่ากูไม่รู้กูสนใจแต่หมูป่าตัวบกควายสายมงอย่างเดียวเออจิงจงจิงโจ้อะไรกูไม่สนเบสที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกงงเพราะเธอไม่คิดว่าจะมีคนสนใจหมูป่ามากกว่าจิงโจ้มันทำให้เธอได้ข้อมูลใหม่และคิดที่จะทำข่าวจิงโจ้ไปพร้อมกับหมูป่าด้วยเลยเออสงสารหมูแต่ก็กินเวลาต่อมาเบสก็บอกกับข่าวว่าเธอจะไปหาถ่ายอะไรแถวนี้ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับและอีกสักพักเบสก็มาถ่ายวิวอะไรไปเรื่อยเปื่อยเพราะเธอหาจิงโจ้ไม่เจอสักตัวแต่จู่ๆเบสก็เหมือนจะถ่ายติดตัวอะไรบางอย่างซึ่งมันก็เป็นหมูป่าจอมมงที่มงบ้านของตาแก่เจ๊กจนหมดตัวแต่ก็เห็นแค่แวบๆและลางๆเออตัวอะไรวะและในขณะที่เบสกำลังมึนงงจู่ๆก็มีรถนายพรานล่าจิงโจ้ผ่านมาเบสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าตามรถคันดังกล่าวไปทันทีซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าที่นี่มันคือโรงเชือดจิงโจ้เบสที่อยากจะได้ข่าวแบบเข้าเส้นเลือดก็แอบเดินเข้าไปเพื่อจะถ่ายให้โลกได้เห็นแต่ก็ถ่ายได้แค่นิดเดียวไอดิโก้น้องของเจ้าของโรงเชือดก็โผล่มาแล้วพยายามแย่งกล้องจากนักข่าวหน้ามึนเบสที่เห็นท่าไม่ดีก็แบกกล้องหนีออกมาได้ซะอย่างนั้นแม่งทำไมหนีง่ายจังวะแต่ในขณะที่เบสกำลังขับรถหนีด้วยความเร็วต่ำเพราะคิดว่าหนีมาพ้นแล้วจู่ๆไอเบนนี่เจ้าของโรงเชือดก็ขับรถพาไอดิโก้มาล่าตัวนักข่าวหน้ามึนทำให้เบสเสียหลักจนไม่สามารถขับต่อไปได้ไอดิโก้ที่หมั่นไส้เบสก็ทำท่าจะเข้ามาสแวักแก๊กกับเธอเพราะมันหื่นเกินกว่าที่จะอดใจได้แต่ก็ยังไม่ทันได้สแวักแก๊กจู่ๆหมูป่าก็พุ่งมาหม่งกระแทกรถของมันไอเบนนี่ก็บอกให้ดิโก้ขึ้นรถมาด่วนไม่อย่างนั้นจะโดนหมูป่าลงโทษนั่นแหละครับไอสองตัวนี่ก็หนีหายไปทิ้งให้เบสต้องอยู่แบบวาเวเบสที่บาดเจ็บอย่างหนักก็พยายามจะสตาร์ทรถเพื่อจะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้แต่รถก็ดันสตาร์ทไม่ติดแถมจู่ๆหมูป่าจอมมงก็โผล่มาจ้าเอสวัสดีและล่านักข่าวสาวจอมมึนไปแดกเฉยเลยแม่งมันทำข่าวจิงโจ้โดนหมูป่าแดกซะงั้นเช้าวันต่อมาก็มีคนมาเจอกับซากรถของเบสที่โดนหมูป่าลากไปแดกเมื่อคืนนี้ตาแก่เจ๊กที่มาเห็นพอดีก็รู้เลยว่านี่มันคือฝีมือของหมูป่านรกแน่ๆซึ่งเขาบังเอิญมาเจอกับเหล็กตะขอที่เอาไว้ห้อยจิงโจ้เวลายิงได้เจ๊กก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นตะขอของไอเบนนี่และไอดิโก้แน่ๆตาแก่ก็เลยตรงมาหามันทั้งคู่และถามว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นไอเบนนี่ที่ไม่ได้โง่ก็บอกว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นตาแก่เจ๊ก็เลยต้องถอยเพราะไอสองตัวนี้ไม่โง่พอที่จะสารภาพความเลวได้ง่ายสักขนาดนั้นเออบอกไปก็ซวยดิในขณะเดียวกันที่ข่าวก็มานั่งเครียดจากการที่เมียหายเพราะไปหาถ่ายจิงโจ้เขาก็เลยออกเดินทางตามหาเมียแล้วมาเช่าบ้านอยู่แถวบริเวณที่เมียหายไป ซึ่งเจ้าของบ้านก็ดันใจดี อนุญาตให้ข่าวใช้รถได้ แต่ก็ต้องเติมน้ำมันเองนะ จากนั้นข่าวก็ขับรถตรงไปหาตาแก่เจ๊กเพราะรู้มาว่าเจ๊กไปที่เกิดเหตุเมื่อเช้านี้ตาแก่เจ๊กที่รู้ว่าเขาคือผัวของเบสนักข่าวดวงซวย เขาก็พยายามจะบอกกับข่าวว่าเมียของเขาน่าจะโดนหมูแดกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงกระนั้นตาแก่เจ๊กก็บอกว่าเขาไม่มีหลักฐานว่าไอหมูนรกตัวนั้นได้แดกเธอเข้าไปจริงๆไหมตาแก่เจ๊ก็เลยแนะนำให้ข่าวลองไปที่โรงเชือดจิงโจ้ดูดิเผื่อว่าจะมีเบาะแสอะไรมาเพิ่มเออกูไปมารอบหนึ่งแล้วไม่ได้อะไรเลยนั่นแหละครับข่าวก็มาที่โรงเชือดแล้วมาเจอไอ้เบนนี่และไอ้ดิโก้โดยที่มันสองตัวก็ไม่ได้สนใจข่าวเท่าไหร่เพราะไม่รู้ว่าข่าวคือผัวของนักข่าวสาวหน้ามึนซึ่งมันก็ประจวบเหมาะที่ตอนนี้ไอ้เบนนี่ก็บอกว่าจะออกไปข้างนอกพอดี มันก็เลยชวนข่าวไปด้วยข่าวที่ไม่รู้อีโนอีเน่ก็ติดสอยห้อยตามไปสองตัวนี้มา โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันทั้งคู่คือต้นตอที่ทำให้เมียของเขาต้องโดนหมูป่าแดกและอีกสักพักพวกมันก็พาข่าวมาแวะนอนที่รังกบดานเพื่อจะรอให้ถึงตอนมืดจะได้ออกไปล่าจิงโจ้เหมือนกับที่มันทั้งคู่ทำกันตามปกติตามมาที่บ้านพักที่ข่าวได้เช่าเอาไว้ที่ตอนนี้พ่อหนวดเฟิร์มเจ้าของบ้านพักกำลังนั่งดูทีวีแบบเพลินๆแต่จู่ๆก็มีเสียงดังโครมพ่อหนวดเฟิร์มก็เลยออกมาดู แล้วพบว่ามีบางอย่างบุกมาพังโรงเก็บเนื้อซึ่งมันก็คือเจ้าหมูป่าจอมมงนั่นแหละครับแต่ในหนังมันก็ไม่ถ่ายหมูจังๆสักทีแม่งแวบไปแวบมายิ่งกว่าหนังผีพ่อหนวดเฟิร์มก็เลยต้องวางกับดักเพราะไม่รู้ว่าตัวอะไรมาแหกโรงเก็บเนื้อได้เละถึงขนาดนี้แม่งไอ้ตัวอะไรวะในขณะเดียวกันที่ข่าวกับสองพี่น้องสุดกวนตีนที่ตอนนี้ก็ได้เวลาของการออกไปล่าจิงโจ้ทั้งๆที่ความจริงแล้วข่าวมันมาสืบเรื่องเมียที่หายตัวไปแต่ต้องมาล่าจิงโจ้กับไอ้สองตัวนี้ซะอย่างนั้นหนังแม่งยิ่งดูยิ่งปวดหัวและพอออกมาล่าไอ้เบนนี่ก็สั่งให้ข่าวคอยส่องไฟไอ้ดิโก้จะได้ยิงจิงโจ้ง่ายๆซึ่งเขาก็ส่องไปส่องมาจนมาเจอกับจิงโจ้ดวงซวยตัวหนึ่งที่กำลังยืนหลับท่ามกลางความเงียบเหงาของความมืดไอ้ดิโก้ที่เห็นก็ไม่รอช้าเหนี่ยวไกปืนใส่น้องจิงโจ้ดวงซวยทันทีแต่ดูท่ามันยิงแม่งยิงปืนขึ้นฟ้าชัดๆข่าวที่ตกใจเสียงปืนก็สาดแสงไฟไปแบบมั่วไอ้ตัวและพอส่องไฟมาใส่น้องจิงโจ้ที่ยิงเมื่อกี้ก็ทำให้เห็นว่าน้องจิงโจ้โดนยิงแต่ยังไม่ตายทั้งๆที่ดิโก้มันยิงนกยิงฟ้าแต่โดนน้องโจ้ได้ยังไงก็ไม่รู้ข่าวที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสงสารน้องโจ้ดวงซวยเพราะว่าเขาเป็นนักข่าวสายอนุรักษ์เขาก็เลยตัดสินใจถือปังตอและเข้าไปฟันคอน้องโจ้เพราะไม่อยากให้น้องโจ้ต้องทรมานเออมาเพื่ออนุรักษ์แต่ต้องมาฆ่าจิงโจ้เองเวรจริงๆไอ้เบนนี่ที่เห็นว่าข่าวมันไร้ประโยชน์ก็บอกให้ข่าวรออยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งแค่ประมาณห้าชั่วโมงเดี๋ยวมันจะกลับมารับแม่งห้าชั่วโมงพูดมาได้ว่าแป๊บเดียวนั่นแหละครับเขาก็ต้องมาอยู่กลางป่ากลางทะเลทรายคนเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้สองตัวนั้นจะกลับมารับเขาจริงๆไหมเขาก็เลยต้องนอนอยู่กับศพน้องโจเพื่อรอให้ไอ้สองตัวนั้นกลับมารับเขาและในขณะที่กำลังหลับลึกเขาก็ฝันเห็นอะไรไม่รู้โมไอ้ตัวแล้วพอเขาสะดุ้งตื่นก็ได้ยินแต่เสียงแปลกๆดังอยู่รอบๆตัวเต็มไปหมดเขาก็เลยต้องใส่เกียร์หมาวิ่งไปแบบไร้ทิศทางเพราะความมืดซึ่งมันก็ทำให้เขามาเจอกับหนองน้ำที่มีกังหันเก่าๆตั้งเด่นเป็นสง่าเขาก็เลยปิ๊งไอเดียปีนขึ้นมาด้านบนกังหันเอาเข็มขัดมาคล้องกับตัวเองไว้และนั่งหลับมันแบบนี้แหละเออไม่ต้องกลัวตกแต่พอถึงตอนเช้าก็มีฝูงหมูป่ามากมายพากันมาดันกังหันอันนี้เพราะเห็นว่าอาหารกำลังนั่งหลับอยู่ด้านบนแม่งเอ้ยหนังเรื่องนี้หมูแม่งจ้องแต่จะแดกคนซึ่งน้องหมูพวกนี้ก็พากันดันกังหันจนมันงนเงนและล้มลงมาใส่หนองน้ำไอ้ขาวมันก็เลยพูดเยาะเย้ยน้องหมูเพราะน้องหมูพวกนี้ไม่ว่ายน้ำมาหามันเออแน่จริงก็ลงมาดิน้องหมูพวกนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยพากันเดินหนีออกไปเพราะทนความกวนตีนของไอ้ขาวไม่ไหวเออไปก็ได้จากนั้นเขาก็เดินไปเรื่อยเปื่อยเพื่อจะหาทางเอาชีวิตรอดจากดินแดนซอกกราวนี้ให้ได้ซึ่งมันก็ทำให้เขาต้องทุลักทุเลสะบักสะบอมจากการเดินทางแค่วันเดียวแม่งล้มกลิ้งล้มหงายอย่างกับเดินหลายวันแต่ถึงเขาจะทุลักทุเลแค่ไหนเขาก็ยังอุตส่าห์โชคดีเดินมาเจอบ้านคนได้แบบไม่น่าเชื่อแล้วพอเขาเดินเข้ามาก็มาเห็นผู้หญิงยืนแก้ผ้าอาบน้ำอยู่นอกบ้านเออแบบนี้ค่อยหายเหนื่อยหน่อยแต่เขาก็ดูได้แค่แป๊บเดียวเขาก็สลบล้มตึงเพราะเหนื่อยเกินกว่าที่จะบรรยายซึ่งแม่สาวคนนี้ที่ชื่อซาร่าก็มาคอยดูแลข่าวเนื่องจากเมื่อกี้ข่าวมายืนแอบมองเธอแก้ผ้าอาบน้ำเออเห็นหมดแล้วต้องรับผิดชอบนะและอีกสักแป๊บตาแก่เจ๊ก็มาที่นี่ก็ถามเขาว่าเจอหมูป่าตัวบอกควายบ้างไหมเขาก็บอกว่าเจอโคตรเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่ตัวที่ตาแก่ต้องการไหมตาแก่เจ๊ที่รู้แบบนั้นก็รีบพาน้องหมามาที่หนองน้ำเพื่อจะตั้งแคมป์รอหมูป่านรกที่เคยพุ่งมงชีวิตของเขาจนเละตุ้มเป๊ะเออแค้นนี้ต้องชำระตามมาที่พ่อหนวดเฟิร์มที่กำลังนั่งดูทีวีและจิบเก๊กฮวยกระป๋องตามปกติโดยที่เขาก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้หมูป่าจอมมงได้มาติดกับดักที่เขาวางไว้เมื่อคืนแล้วแต่กับดักแค่นี้ก็ทำอะไรหมูป่าตัวนี้ไม่ได้เพราะมันก็ใช้พลังแรงหมูลากโซ่และตะข่ายติดตัวไปด้วยเท่านั้นยังไม่พอเพราะจู่ๆโซ่มันก็มาติดกับบ้านของพ่อหนวดเฟิร์มมันก็เลยลากบ้านของพ่อหนวดเฟิร์มออกไปแบบนี้อ้าวกำลังดูอยู่เพลินๆไปสแลชทีวีกูในขณะเดียวกันที่ข่าวเขาก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของซาร่าแบบที่ซาร่าสาวเหงาคือมันจะชอบที่มีหนุ่มเข้ามาอยู่ในบ้านซึ่งซาร่าก็ทำงานเป็นนักอนุรักษ์และกำลังติดเครื่องติดตามลูกหมูตัวนี้เพื่อจะดูการใช้ชีวิตของน้องหมูเพราะเธอได้งบวิจัยมาจากรัฐบาลซึ่งงานแปลกๆแบบนี้ซาร่ามันก็ทำอยู่คนเดียวเพราะคนปกติทั่วไปไม่มีใครทำก็เลยต้องอยู่เหงาๆแบบวาเวตามมาที่ตาแก่เจ๊ที่ตอนนี้ก็ส่องไปเห็นฝูงหมูป่ามากมายกำลังมาเล่นน้ำกันอย่างสบายใจเฉิบแต่น้องหมูพวกนี้ก็ไม่ใช่เป้าหมายของเขาเพราะหมูที่เขาต้องการก็คือหมูนรกที่หม่งบ้านเขาจนพังซึ่งเขาก็ส่องไปส่องมาจนเจอกับหมูจอมมงที่ยืนแอบแบบเนียนๆแต่ไม่มิดแม่งมีการมายืนแอบด้วยตาแก่เจ๊ที่เห็นแบบนั้นก็เลยปล่อยน้องหมาไปต้อนน้องหมูและใช้ปืนไรเฟิลยิงใส่หมูนรกพวกนี้แบบรัวๆแต่ดูเหมือนว่าลูกกระสุนจะทำอะไรมันไม่ได้เพราะหนังมันโคตรหนาอย่างกับกรอกกันกระสุนน้องหมูนรกที่เริ่มคันก็เลยค่อยๆเดินออกไปโดยไม่ได้สนใจว่าตาแก่เจ๊จะหัวร้อนขนาดไหนแม่งเดินโคตรชิวตาแก่เจ๊ที่รู้ว่าปืนทำอะไรหมูตัวนี้ไม่ได้ก็เดินไปดูขี้น้องหมูเผื่อว่าจะเจอหลักฐานว่าหมูตัวนี้มันเคยแดกคนซึ่งมันก็ทำให้เขามาเจอกับแหวนของเบสที่โดนหมูแดกคารถเมื่อวันก่อนตาแก่เจ๊ก็เลยเอาแหวนมาให้เขาและบอกว่าตอนนี้เมียของเขากลายเป็นขี้หมูไปแล้วแม่งใครมันจะไปรับได้เมียกลายเป็นขี้หมูแต่ถึงตาแก่เจ๊จะรู้แล้วว่าเขาไม่สามารถทำอะไรหมูตัวนี้ได้เขาก็ยังจะอุตส่าห์มาตั้งแคมป์รอเพื่อจะใช้ลูกปืนเกาหลังหมูนรกตัวนี้ครั้งเออเผื่อว่ามันจะคันหลังและในขณะที่ตาแก่กำลังรอคอยการปรากฏตัวของหมูนรกจู่ๆไอ้ดิโก้ก็โผล่มานั่นก็เพราะว่ามันกลัวว่าตาแก่จะปากโป้งเรื่องที่มันเป็นคนทำให้เบสต้องโดนหมูป่าแดกทั้งที่ความจริงแล้วตาแก่ไม่ได้สนใจไอ้สองพี่น้องนี้เลยนี่แหละคนมีความผิดมันขี้ระแวงแต่มันก็ไม่ได้ฆ่าตาแก่มันเลือกที่จะใช้ขวานสับขาตาแก่ให้บาดเจ็บเพื่อที่หมูป่าจอมมงจะได้มาแดกตาแก่เจ๊เพื่อทำลายหลักฐานแม่งใช้หมูนรกเป็นเครื่องมือและพอถึงตอนเช้าตาแก่เจ๊ก็ฟื้นขึ้นและพบว่าขาของเขามันบาดเจ็บจนเดินไม่ได้ตาแก่ก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยบอกให้น้องหมารีบไปตามหาซาร่าเพื่อที่ซาร่าจะได้มาช่วยเขา ก่อนที่จะตายหายอยู่ตรงนี้จากนั้นตาแก่ก็รีบคลานไปหาที่แอบเพราะกลัวว่าจะโดนหมูป่าแดกก่อนที่ซาร่าจะมาถึงซึ่งเขาก็คลานเข้ามาแอบอยู่ในโกดังสังกะสีแต่ก็เปล่าประโยชน์เพราะเจ้าหมูนรกก็พังเข้ามาและงาบตาแก่ออกไปแดกซะอย่างนั้นแม้งตอนอยู่โล่งๆมาไม่แดกชอบมงเข้ามาแดกแบบนี้ทุกทีในขณะเดียวกันที่น้องหมาก็ต้องมาดวงซวยเพราะมาเจอไอ้สองพี่น้องสุดเลวนั่นแหละครับน้องหมาก็โดนไอ้ดิโก้ขับรถทับซาร่าที่ขับรถผ่านมาเห็นศพน้องหมาดวงซวยก็คิดว่าตาแก่เจ๊กน่าจะมีภัยเธอก็เลยรีบพาขาวบึงมาหาตาแก่และพอมาถึงก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้ตาแก่เจ๊กโดนน้องหมูนรกแดกไปซะแล้วขาวที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เดินสำรวจแถวนี้ไปเรื่อยเปื่อยจนเห็นรอยที่ตาแก่เจ๊กโดนขวานสับทำให้เขารู้ทันทีว่ามันเป็นรอยที่ไอ้ดิโก้ทำไว้แน่ๆเขาก็เลยรีบบึ่งรถมาที่โรงเชือดแล้วเอาปืนมาจี้เอเบนนี่เพื่อจะถามว่ามันทั้งคู่น่ะมีส่วนร่วมที่ทำให้เมียของเขาต้องตายไหมไอเบนนี่ที่กลัวจนหัวหดก็รีบวิ่งหนีสุดชีวิตเพราะไม่คิดว่าเรื่องมันจะแดงซึ่งมันก็ดันมาแอบห้อยต่องแต่งอยู่ในรูข่าวที่ตามมาเห็นก็เตะขี้ดินขี้ทรายใส่มันแล้วปล่อยให้มันไหลลงรูเออสมน้ำหน้ามาแอบอยู่ในรูไอเบนนี่ที่กลัวจนขี้แทบแตกมันก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยไอดิโก้ต่างหากที่ทำแม่งโทษน้องเฉยเขาก็เลยปล่อยให้มันอยู่ในรูและเดินเข้าไปหาไอดิโก้เพื่อจะปิดบัญชีแค้นที่มันทำให้เมียของเขาต้องตายแต่เบนนี่มันก็ดวงซวยเพราะสลิงมันก็ไหลทำให้เบนนี่ต้องลงไปตายอยู่ในความมืดมิดสมกับความชั่วที่มันได้ทำเอาไว้นี่สินะที่เขาเรียกว่าตายคารูตามมาที่ซาร่าที่ตอนนี้เธอก็มาแจ้งข่าวเรื่องหมูป่านรกกับชาวบ้านชาวเมืองชาวบ้านขี้เมาพวกนี้ก็เลยพากันแห่ออกไปล่าน้องหมูเพราะอยากจะเจอหมูป่าในตำนานตัวนี้สักทีแต่พอมาถึงยังจุดที่ซาร่าบอกพวกเขามาเจอกับลูกหมูตัวเล็กน่ารักใช่อย่างนั้นเออขนาดตัวกำลังทำหมูหันในขณะเดียวกันที่ข่าวก็ตามไล่ล่าไอดิโก้ในโรงเชือดซึ่งมันก็พยายามจุกหนีแบบสุดชีวิตแต่ก็หนีไม่พ้นแล้วมานั่งหัวเราะเพราะไม่รู้จะทำอะไรแม่งหนีไม่ได้นั่งหัวเราะเฉยเลยไอดิโก้ที่หัวเราะจนเมื่อยก็บอกให้ข่าวยิงมันสักทีเพราะตอนนี้มันเริ่มเมื่อยแล้วแต่ในขณะที่ข่าวกำลังจะยิงจู่ๆหมูป่าจอมมงก็โผล่มาไอดิโก้ที่เห็นก็ตกใจและวิ่งหนีเพราะกลัวว่าจะโดนหมูแดกแต่มันก็หนีไม่รอดโดนหมูนรกมงและลากมันไปแดกแบบหน้าตาเฉยเออสมควรตายละมึงแต่พอหมูนรกตัวนี้มันแดกไอดิโก้หมดแล้วมันก็มาไล่แดกข่าวอีกคนเนื่องจากตอนนี้ยังไม่อิ่มข่าวก็รีบวิ่งหนีขึ้นที่สูงแต่หมูตัวนี้มันก็โคตรตื้อและบงเสาเหล็กจนข่าวต้องให้ตองแต่งแบบนี้แม่งพลังแห่งความหิวแต่ในขณะที่ข่าวกำลังจะโดนแดกจู่ๆซาร่าก็มาและตะโกนเรียกข่าวเพราะความเป็นห่วงนั่นแหละครับน้องหมูก็เปลี่ยนเป้าหมายแล้วมาไล่แดกซาร่าแทนเนื่องจากไอ้ข่าวมันแดกยากข่าวที่เห็นก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเขาก็เลยต้องแอบตามน้องหมูไปแบบเงียบๆแต่จู่ๆน้องหมูมันก็โผล่มาอีกแล้วข่าวที่โจรตัวก็งัดเหล็กขึ้นมาตั้งฉากทำให้น้องหมูโดนแทงและร้องครวญครางอย่างกับควายถูกเชือดแม่งเอ๋ยเจ็บซาแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่เป็นอะไรแล้วมาไล่แดกข่าวอีกเหมือนเดิมข่าวก็เลยล่อน้องหมูมาที่เครื่องบดน้องหมูที่ไม่รู้ก็หลงกลร่วงลงไปในเครื่องบดและโดนบดไปใช่อย่างนั้นแม่งเอ๋ยโหดมาตั้งนานกลายเป็นหมูบดเฉยและพอน้องหมูนรกโดนแปรรูปแล้วเขาก็เดินไปทั่วโรงเชือดเพื่อตามหาว่าซาร่ามันหายไปไหนซึ่งเขามาเจอซาร่าที่ห้อยตองแต่งอยู่แบบที่ไม่รู้ว่ามาห้อยได้ยังไงเขาก็ช่วยซาร่าลงมาซาร่าก็ฟื้นขึ้นและซาบซึ้งในสิ่งที่เขาได้ช่วยชีวิตเธอซึ่งหลังจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็อยู่ด้วยกันและสแวักแกกันแบบหามรุ่งหามค่ำจนมีลูกหลานเหลนโหลนมากมายไปทั่วประเทศออสเตรเลียทำให้เขาและซาร่าได้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราไปโดยปริยายและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ